เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้คุกกี้ดาร์กโกโก้แบบ Awake เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นางโหดขึ้นมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาอ่าน skill แบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ การฟาดฟันของพลังแห่งดาบยักษ์ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น จะสร้างความเสียหายและทำให้ติด debuff ลดความเสียหาย critical debuff บาดแผลร้ายแรง และ debuff บาดเจ็บ โดยหลังจากโจมตีหนึ่งครั้ง จะยืมพลังแห่งมังกรดำและมังกรขาวทันที ซึ่งจะทำให้ดาบยักษ์ฟาดฟันลงไปได้อย่างทรงพลัง พร้อมทำให้ติด debuff มืดมน debuff การบุกรุกของความมืด และ debuff เพิ่มความเสียหายธาตุมืด แล้วสร้างความเสียหาย คือเป็นตัวที่ติด debuff เยอะมาก เมื่อเริ่มการต่อสู้จะใช้พลังแห่งราชวงศ์เพื่อเพิ่มการลดความเสียหายของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด และจะเพิ่มพลังป้องกันให้เหล่าคุกกี้สายจู่โจม ที่อยู่ใต้บัญชาแห่งราชา รวมถึงมอบ buff เพิ่มการลดความเสียหาย และ buff เพิ่มการดูดซับความมืดให้แก่คุกกี้ดาร์กช็อกโกอีกด้วย แต่ฉันสงสัยตรงที่ว่าจะเพิ่มพลังป้องกันให้กับเหล่าคุกกี้สายจู่โจมที่อยู่ใต้บัญชา คือจะอยู่ใต้บัญชาเนี่ยคือต้องยังไงหรอ เอิ่มดาบทะลวง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี บวกกับความเสียหายเพิ่มเติม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการบาดเจ็บ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำกัดสูงสุด สองพันเปอร์เซ็นต์ หกสิบ ต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรอ ต่อการบาดเจ็บ แล้วเราสามารถทำให้อีกฝั่งหนึ่งบาดเจ็บได้เท่าไหร่หรอ บาดเจ็บลดพลังชีวิตสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ ซ้อนได้ สอง อัน นั่นหมายความว่าเราทำให้อีกฝั่งหนึ่งบาดเจ็บ แล้วก็ลดพลังชีวิตสูงสุดได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ งั้น damage ตรงนี้ก็คือน่าจะแบบเป็น สองพันเปอร์เซ็นต์ เลยตามแบบความบาดเจ็บตรงนี้นะคะ ที่ลดลงเนาะ แล้วก็บาดเจ็บเพิ่มเติมสำหรับสายจู่โจมและป้องกัน ลดพลังชีวิตสูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ ซ้อนได้ สอง เอิ่ม สิบสองจุดห้า ก็เท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นหมายความว่าถ้าเราสู้กับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสายจู่โจมแล้วก็ป้องกันเนี่ย อ่าสองสายเนี้ยจะบอบบางลงมากๆเลยนะคะ จะมีบาดแผลร้ายแรงเพิ่มอีกนะคะ คือเพิ่มจำกัดการบาดเจ็บสูงสุดเป็น ห้าสิบ อ๋อ จากตอนแรกที่เขาทำได้แค่ สี่สิบ คือเพิ่มเป็น ห้าสิบ เลยนะคะ นาน สิบ วิ แล้วก็ลดความเสียหาย critical สิบสองจุดห้า นาน สิบ ซ้อนได้ สอง เท่ากับเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งั้นแบบนี้วิธีการ counter Dark โกโก้คือต้องเล่นตัวที่ไม่ใช่สายจู่โจมกับป้องกันหรอแบบ ใช้ตัวเวท ใช้ตัวธนูอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลยเหรอ แต่สุดท้ายคือใครมันจะยืนแทงได้ล่ะถูกไหมล่ะ เออ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันในอนาคต แล้วก็จะมีอีกสาม paragraph ใหญ่ๆตรงนี้เลยนะคะ อ่านอันนี้ก่อนเลยนะคะ อันยาวๆนี้นะคะ มังกรขาว มังกรดำ ทำ damage หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี บวกกับความเสียหายเพิ่มเติม หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการบุกรุกของความมืดหนึ่งครั้ง จำกัดสูงสุด เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่ม บุกรุก ไหนขอดูซิตรงไหนมันบุกรุก เป็นอันนี้หรือเปล่าที่มันลดพลังชีวิตสูงสุดเพื่อนอะเนี่ยมันจะมีบุกรุกอยู่นะ เอาเป็นว่าถ้าบุกได้เยอะอะ <laughs> ก็ก็ทำ damage ได้สูงสุดมากสุด เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเข้าไปอีกอะ ก็บวกตรงนี้ แล้วก็ได้จากตรงนี้อีก เออ ก็เยอะมากเลย เพิกเฉยต่อการลดความเสียหายมังกรขาวแล้วก็มังกรดำ สามสิบ โอเค มีเพิกเฉยด้วย แล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุมืด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วิ ซ้อนได้ สอง นั่นหมายความว่าเพิ่ม สี่สิบ เลยนะคะ การบุกรุกของความมืด อ๋อ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย มันลดอัตรา critical ด้วยเหรอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบห้า วิเฮ้ย มันลดอัตราคริอีกฝั่งหนึ่งด้วย คือแรงเกิน บวกลดการฟื้นฟูด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ซ้อนได้ สอง นั่นหมายความว่า ลดการฟื้นฟูอีกฝั่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ลดแล้วลดอีกเลยอะลดอัตราคริลดฟื้นฟูอีกฝั่ง แล้วก็จะมีมืดมนนะคะ มืดมนคือไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้นาน ห้า วิ บวกกับลดพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นมืดมนที่เอาไว้ทำกับคุกกี้นะ แต่ถ้าเป็นมืดมนที่เอาไว้ใช้กับ monster คือ monster จะ heal เลือดไม่ได้ สิบ วินะคะ แล้วก็ลดพลังป้องกัน monster ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดพลังโจมตีอีกฝั่งหนึ่ง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วิ ซ้อนได้ หนึ่ง โอ้ my god คือลดนั่นลดนี่ลดป้องกันห้ามฟื้นฟู ต่อไปจะเป็นพลังแห่งราชวงศ์ให้กับตัวเองก็คือภูมิคุ้มกันการบาดเจ็บและช็อต แล้วก็ลด debuff สามสิบเปอร์เซ็นต์ นางจะไม่บาดเจ็บ แล้วนางจะไม่ติดช็อตด้วย เทพอัศนีเตรียมขิด Shining Glitter Black Lemonade Swiftly จบเฮ นะคะทำอะไรไม่ได้เลย เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเมื่อเริ่มการต่อสู้ จะได้การลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็คือโผล่หน้าขึ้นมาคือได้ลดความเสียหาย ยี่สิบ เลย ไม่ต้องทำอะไรเลย ต่อมาก็จะเป็นบัญชาแห่งราชานะคะ ให้ตัวเองคือ เพิ่มพลังป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุกกี้สายจู่โจม เพิ่มพลังโจมตี สิบ คุกกี้ดาร์กช็อกโก้ เพิ่มการดูดซับความมืด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการลดความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าจะเล่นแบบบัญชาเนี่ยหมายความว่าต้องเล่นแบบคุกกี้สายจู่โจมอ่ะ เออ เขาอาจจะให้เราอ่ะเล่นกับพวกสายหมัดมากขึ้นอ่ะ
ถูกควบคุมโดย
อย่างเช่นลูกชี เออ แล้วก็ล่าสุดก็เทพอัศนี ไม่แน่ว่าอาจจะแก้วมังกรได้ หรืออาจจะมี comp ที่เขาแบบคิดเล่นๆกันแล้วมันทำได้ก็ได้นะ เพราะว่ามันจะมีการแบบแจก buff ไง เนี่ยให้กับพวกสายจู่โจม แต่มันก็แจกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะมันก็คงตลกตลกอะคงไม่ได้มีอะไรมากหรอก แล้วก็เดี๋ยวจะมีเอฟเฟกต์ของผู้นำอีก ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ดูดซับความมืด ก็คือมันจะฮิวเลือด ถ้าทำ damage ธาตุมืดจบแค่นั้นแหละ ก็คือมันจะยืนได้นานขึ้น มันจะเติมเลือดให้ตัวเองอะเออ คือตีเป็นธาตุมืด อ่ะ ตัวเองก็ได้แบบดูดซับ ดูดซับ ดูดซับ แต่ว่าตอนนี้ตัวที่เป็นธาตุมืดจริงๆก็จะมีแค่เอ่อนี่นะคะ บราวน์ ซึ่งฉันทำอะไรบวก ยี่สิบ ฉันไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่าด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนะลูกชีดาร์กช็อกโก้ ตอนนี้นะ ฉันพูดเลยว่าท็อปปิ้งของดาร์กโกโก้คือ cool time ล้วน ให้ติดเป็น สอง วิด้วย ตอนนี้เขาจะเล่นเป็นดาร์กโกโก้แบบ สอง วิ คือนำ Mystic แล้วนะ
เมื่อเวลาผ่านไป
Mystic ไม่ต้อง สอง วิแล้วนะ
เป็นเพียงสิ่งที่เกิด
Dark เลย
นักรบจะไม่หลงไหลไปกับสิ่งเล็กน้อย
ก็ เท่าที่ทำนะ คือ cool time สองช่องอะขึ้นได้แล้ว ขึ้น สอง วิได้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้มันแบบรัวๆ ฉันแนะนำนะ ยังไงก็ cool time สี่ช่องไปเลย ซึ่งทีมตอนนี้นะคะ ฉันใช้ทีมนี้อยู่นะคะ ไม่รู้ว่า ลดแค่ไหนนะ แต่ว่าฉันใช้จนเอ่มจากอันดับฉันประมาณ แปดร้อยอะตอนนี้ฉันกลับมาอยู่ประมาณ สามร้อย สองร้อย ได้อะ ก็เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูกันก่อนแล้วค่อยแจงท็อปปิ้งนะคะ เขาใช้เป็นลิลลี่นะ แล้วก็มีเทพอัศนีอยู่ด้วย จะเห็นได้ว่าฉันไม่ใช้เทพอัศนีเลยฉันเชิด
จงคืนสู่ความว่าง
เออเออเออความจริงเราควร พาไปดูนี่เนาะ อุ้ยอุ้ย โอ้โห ความจริงเราควรพาไปดูแบบ skill แบบช้าๆก่อนว่ามันเป็นยังไงเนาะแบบให้เห็นความสวยเนาะ โอ้ดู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 ยังยืนอยู่เลย อุ้ย Stardust เอาขนนกไป เออเออนี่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 เบิ่มเบิ่มเบิ่ม นี่ ตั้งแต่ฉันได้ชีมานะ คือฉันกลับมาอยู่จุดเดิมของฉันอะ ตอนแรกฉันตกอันดับเวอร์ แต่พอได้ป่า Dark Awake มาก็โอเค กลับมาอยู่ที่เดิม นี่นะคะ เดินแบบช้าๆให้ดูกันเลย ถ้าโจมตีเปิ้ง นี่ ก็คือตีเป็นหมู่นะคะ มอนตายหมดเลย แล้วชีจะมีออร่าแบบมืดๆดำๆน่ะ เออ นี่มังกรสองตัวเรียกออกมาจู่โจม ก็นางมีเอฟเฟกต์ผู้นำมาเนาะ มันเป็นแบบสีเอฟเฟกต์ผู้นำชี นี่นะคะ คือแอนิเมชันมันอะก็เหมือนกับอันเดิมอะตัวเดิมอะแต่ว่าจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์มีมังกร มีแบบขอบขอบสวยขึ้น แล้วก็ชุดก็เปลี่ยนไปสวยขึ้นนะคะเนี่ย เออ แต่ว่าอย่างอื่นก็คล้ายๆเดิม ซึ่งฉันมองว่ามันดีแล้วกับการที่เขาอะ ยกเลิก Ancient Plus แล้วมาทำแบบนี้ นะคะ มันดูเหมาะสมกว่า ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรากลับไป Arena ต่อเลย ฝั่งโน้นก็เป็นทีมคล้ายๆกับตอนแรกเลยนะคะ ไม่คล้ายอะทีมแบบตอนแรกเลย นี่ค่ะ บินบินบิน อุ๊ รอบนี้ยืนไม่ไหวจ้า เออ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  บางทีก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วแต่ feel รอบนี้น่าจะเขตนะคะ คือฉันยังไม่ได้แน่ใจว่าอันนี้มันเป็น comp แบบ final แล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวละคร Dark Choc อะ Dark โกโก้สิ เพิ่งเข้ามาใหม่อะ ก็รู้สึกว่าคือเห็นเขาใช้ Stardust กันเยอะ ฉันลองใช้บ้างก็แบบ เฮ้ยมันก็ ชนะได้เยอะอยู่นะ ฉันก็เลยเอามาเล่นดู แล้วฉันใส่เป็น cool time ล้วนเลยเนี่ยเห็นปะรอบเนี้ยฉันเก็บได้อีกละ นี่ Stardust ก็แบบบินบินหลบบินหลบ แบบนี้เลยหรือว่าจะไม่ได้วะ บึม ได้ได้ได้ชนะ จะเป็น feel นี้เลย ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบ comp ที่ perfect หรือยังนะคะ อันนี้นะคะเราเจอกับ Dark สามดาว Awake เลย อ่าเป็นทีมนี้เนี่ยเห็นไหมปกติเขาจะใช้ทีมนี้กัน เทพอัศนีหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบลิลลี่ข้างหลังแบบเนี้ย ซึ่งบางทีอ่ะฉันชนะทีมนี้ บางทีก็แพ้ทีมนี้ รอบนี้ฉันจะชนะหรือแพ้ฉันไม่แน่ใจนะ ชนะไหมรอบเนี้ย นี่ คือ Dark ยืนอึดมากเลยนะ นี่ขนาดใส่แบบเป็น cool time แบบ เรื่อยๆเปื่อยๆนะคะ เนี่ยรอบนี้ชนะเห็นปะ ยืนได้แบบไม่มีใครตายเลยรอบนี้ feel feel ลูกคุณหนูเวอร์ เลิศเลิศไหนขอดู damage สิ
ว่าตอนนี้ฉันเป็นยังไง
อ่า damage ลิลลี่เยอะสุด เพราะว่าใช้โจมล้วนนะ มีแต่ทีมแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ ทีมลิลลี่เนี่ย มาดูกันว่ารอบนี้จะชนะไหม จะเห็นได้ว่า Stardust ฉันขึ้นสองวิเลยนะ <laughs> คือ เดี๋ยวเดี๋ยวมาแจงให้ดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงแต่รอบนี้จะยืนไหวไหม ยังไง ปาดาร์ก เออเออเออนี่ฟาดมันนี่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  เออฝั่งนู้นคือทน debuff ฝั่งเราไม่ได้มีแปะ debuff เยอะแยะ เอาลิลลี่เออระเบิดนี่ค่ะ เหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะ นี่ คือนางเท่นะฉันชอบนะ ฉันชอบการที่แบบเปลี่ยนชุดเปลี่ยน skill นะ ตอนแรกเกือบวีนละตอนที่แบบ จะเป็นตัวละครใหม่อะแต่ฉันรู้สึกว่าเกม Cookie Run Kingdom อะคือเขาแบบรับฟังเสียงแบบผู้เล่นนะจนเขาปรับมาเป็นแบบเนี้ยฉันว่ามันก็ดีกว่าตอนที่มันแบบยังไม่ปรับอะไรเลยอะ ถ้าแบบไม่มีใครพูดถึงเรื่องเนี้ยหรือแบบถ้าทีมงานเขาไม่รับฟังอะเราต้องเล่นอีตัวเนี้ยแบบเป็นตัวใหม่เลยนะ ซึ่งมันแบบหายากมากอะมันใช้ตั้งสองร้อยห้าสิบโลในการกว่าจะสุ่มได้การันตีเชียร์แต่คืออันเนี้ยเขาอัปเดตมาใหม่อะ ใช้แค่ร้อยห้าสิบในการสุ่มเพื่อที่จะเอาแบบหิน Awake อะมาอัพชีแล้วก็เกมก็แจกอีกเออเจ็ดวันอะเจ็ดวันจะการันตีได้หนึ่งอะได้หนึ่งหินอะไม่ใช่หนึ่งหินแบบหนึ่ง Awake กับหนึ่งดาวอะ คือฉันว่ามันมันโอเคแล้วนะฉันไม่รู้สึกโกรธเลยแล้วฉันรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือเกมที่เขาแบบตั้งใจรับฟังอะเออแล้วตัวมันก็ออกมาเท่นะฉันชอบนี่ค่ะไม่รู้ว่าเจอกับอะไรสมบัติเป็นอืมเหมือนเอามาลบ
รู้สึกได้ถึงแรงกระเพื่อม
debuff หรอ แต่ว่า ถ้าเจอ Stardust คือลบไปก็ระเบิด damage เลยปะ เออมาดูกัน เอิงเอิง Stardust บินนี่ จังหวะของฉันมันจะเป็นแบบนี้คือโอ้รอบนี้ยืนไม่ไหวแน่เลยอะ เออเออเออแล้วแต่ feel แหละ ก็มีไหวบ้างไม่ไหวบ้าง คือฉันน่ะ อยากให้ Stardust ฉันอะมันพยายามแบบโดดได้เร็วที่สุดอะเข้าใจ feel ปะ ไหวปะวะ โอเครอบนี้ไม่ไหวนะหรอเมื่อกี้เราแพ้เพราะว่านี้หรือเปล่าวะ เพราะชีใช้แว่นตาไหม หรือว่าบางทีเราอาจจะลองเปลี่ยนสมบัติแบบอะไรใหม่ๆบางทีเราอาจจะลองแบบ ใส่ตามเลยแอป แบบนี้เลยแล้วก็เอา อันนี้มาแทนแต่ว่าเป็นทีมเดิมของเราคือเดี๋ยวนี้ Stardust คือเริ่ม popular กลับมาขึ้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าทำไม Stardust ถึงถึงเก่งอะ <laughs> เพราะว่าฉันฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันอาจจะแบบ เออบินบินมา บินบินหลบแปะ debuff เพิ่ม อุ๊ย ยังไงเนี่ย โอ้โอ้โอ้ไหวไหมเนี่ย แต่เรายังมีลิลลี่อยู่นะคะ บึม ไม่ได้หรอ เออยังไงเนี่ย และดู ตีกันไปตีกันมานะคะ ดูไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะ แต่ ฟีน้องเสียฉันตายแล้วค่ะ เอ่อเหลือ Dark สองตัวตีกันนะคะ โอเคเสมอเวอร์ <laughs> เดี๋ยวคลิปอื่นค่อยมาทำทีมอื่นหรอกัน คลิปนี้คือทีมนี้แหละ จบๆนะคะ เอาคลิปเดียวเอาทีมเดียวไปเลย ซึ่งแลดูนี่ ถ้ายืนไม่ได้ก็คือยืนไม่ได้เลย แต่ว่ารู้สึก ฝั่งนู้นตายหมดเลยนะคะ ไหวไหม อ่า cool time แอบเร็วไปนิดนึงนะลิลลี่สนะฉันต้องไปลด cool time ลง แต่ชนะนะคะยังชนะอยู่ นี่ พอใช้ได้นะ ทีมสุดท้ายก็เจอกับอ่าสตาร์ดัส นี่ แต่ว่าความจริงอะเราควรหาพวกตัวแบบ ตัวหมัดไหม จะได้เล่นกับ buff แต่แบบนี้ก็ดีแล้วนะ เพราะว่ามันลด cri ของอีกฝั่งหนึ่งอะนั่นหมายความว่าเทพอัศนีของอีกฝั่งหนึ่งอะ จะทำ cri แปดสิบไม่ได้นะ แล้วพอมันเป็นอย่างนั้นอะ hypercharge ของเอ่อเทพอัศนีอะก็จะไม่มี นั่นหมายความว่านางจะไม่มีลดความเสียหายให้ตัวเองอะ นางก็จะตายก่อนชาวบ้านเขาอะมาดูท็อปปิ้งกันนะคะ ตอนนี้ก็ใช้สามตัวหน้าเป็น cool time ล้วนเลยฟีนองเซีย cool time ล้วนนะคะ เน้น cool time เยอะๆ แล้วก็ลดความเสียหาย อันนี้เราใช้เป็นลดความเสียหายล้วนเลยนะคะ ในส่วนของบิสกิต บางทีก็ยังยืนไม่ไหวเลย ต่อไปก็จะเป็น Dark นะคะ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกันเลย cool time เยอะๆ ทำให้ชีขึ้นเลขสองตรงนี้ให้ได้นะคะ ก็ ในบิสกิตน่าจะต้องใช้ cool time ประมาณสองช่องอะน่าจะพอแล้วนะคะ แล้วก็สตาร์ดัสอะฉันก็ทำสองวินะ คือแบบอยากให้มันกระโดดเร็วๆอะตอนนี้ก็ทำแบบนี้ไปก่อน ยังไม่แน่ใจอะไรทั้งสิ้นนะคะ cool time เน้นๆเลยตอนนี้สามตัว แต่ว่าลิลลี่คือใช้เป็นโจมล้วนนะคะ แบบนี้ ในส่วนของบิสกิตอะคือ เน้นเพิกเฉยนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเพิกเฉยเลยมีแค่นี้เองอะมีสอง op อะ รีไม่ได้ด้วยคือมันหมดแล้วอะมิสติกก็ความจริงอะ ไม่ต้องทำแล้วนะคะสองวิอะมิสติกอะแต่ว่าด้วยความที่ฉันทำเอาไว้แล้วอะฉันขี้เกียจเปลี่ยนก็เลยเป็นสองวินะคะ ก็เน้น cool time เยอะๆนั่นแหละ ใช้ cool time ขั้นต่ำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะทำให้ตัวนางติดลดความเสียหายเยอะๆนะคะ เพราะว่าถ้าทำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ย มันจะมี buff พิเศษให้ลดความเสียหายได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เลย และนี่ก็คือรีวิวคร่าวๆนะคะของดาโกโก้แบบ Awaken นะจ๊ะ ซึ่งถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้ดวงดีนะคะ แล้วก็เจอหิน Awake ของดาร์กโกโก้เร็วๆจ้า วันนี้ต้องไปละค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บาย